วันๆน่ะ
เอาตุคุยกัน
ไปทำการบ้าน
ครับพ่อ พ่อ ครับพ่อ ครับพ่อ ครับ
Oh shit.
นกมาวางทำไมเนี่ย
พ่อครับ
Oh shit.
อยากไปเตะพ่อ
อยาก
ให้พ่อไปกินหมูกระทะ อยากให้พ่อเห็นผมเรียนจบ อยากให้พ่อผมไปนานๆ
อยาก
ให้พ่อเลิกเหล้า
ลูกเขาห่วงคุณมากนะครับ เข้าพรรษานี้ทำเพื่อเขากันเถอะ